อ้าวสวัสดีค่ะกลับมากันอีกครั้งกับร้านHaThaiFishing Sukhumvit 85 นะคะ วันนี้เดี๋ยวจะส่งแก๊ปก็เลยจับมาถ่ายรีวิวกันไวๆนะคะกับชุดทอลิ่งนะคะอันนี้ลูกค้าขออยากได้แบบรอกไซส์เบิ่มๆเพราะว่าเขาเคยเล่นแต่พวกตัวแบบตัวเก่าอย่างเงี้ยพวก 10 9M อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเอาปลาไม่อยู่นะคะอันนี้พี่เขาเป็นสายทะเลนะคะ หนูก็เลยคิดว่าเอ้ยชุดเนี้ยมันเป็นชุดขายดีประจำร้านอีกชุดหนึ่งนะคะแต่ว่าลูกค้าทางออนไลน์หลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะคะซึ่งเป็นชุดแบบ รอกเบสตัวใหญ่นะคะเบอร์ 5,000 นะคะใหญ่สุดเท่าที่มีแล้วนะคะเท่าที่มีแล้วถ้าไม่ใช่พวกรอกแนวทอลลิ่งสีทองทองอย่างนู้นนะคะตัวนั้นมันแพงนะแต่เนี้ยครบชุดที่ลูกค้าเขาสั่งนะคะนี่ แถมเอ็น50 ปอนด์ไปด้วยนะคะจริงๆชุดนี้หนูแนะนำให้ใส่กับประมาณ60 ปอนด์แต่ว่าเขากลัวแบบเผื่อจะไปตีด้วยนะกลัวมันแข็งไปก็เลยแบบเอ้ย50 ปอนด์ก็พอนะคะ กอกันหมดม้วนนะคะพี่ม้วนเมื่อกี้ที่เห็นน่ะใส่หมดยังเต็มแบบเหลือๆนะคือน่าจะได้ประมาณ300 เมตรนะคะชุดนี้นะคะ ที่เราจัดนะคะจะเป็นรอกของแชมเปี้ยนนะคะรุ่นอาร์ติก้าเบอร์ 5,000 นะคะ จริงๆมันคือเบอร์500แหละแต่หนูว่าเรียกเบอร์ 5,000 น่าจะเข้าใจง่ายกว่านะคะเพราะว่าตัวก็ค่อนข้างจะเป็นแบบใหญ่นะคะใหญ่อยู่ จุสายเยอะค่ะตอบโจทย์ลูกค้าสายทะเลนะคะ นี่ spool สีแดงด้วยนะคะอย่างหล่อแดงขีดดำนะคะแขนแต่งข้อสำคัญคือเจ้าตัวนี้ราคามันไม่แพงนะคะพอมันประกบคู่กับคันที่แบบ นี่อยากรีวิวคันด้วยแหละเรื่องของเรื่องเพราะว่าเจ้าตัวนี้หนูยังไม่ว่างมาถ่ายเลยนะคะกับ OKUMA ซิมิรันโปรนะคะ ข้อดีของซิมิรันโปรก็คือจะอัปเกรดจากซิมิรันธรรมดาขึ้นมาเป็นตัวโปรข้อดีของเขาคือ weight ทุกอย่างเหมือนกันต่อโคนเหมือนกันพกง่ายเหมือนกันความยาวเท่าเดิมนะคะทำสีมาเป็นสีฟ้านิดๆเท่ดีนะคะความยาว6ฟุตนะคะ weight 50-100 ปอนด์เหมือนเดิมนะคะ น้ำหนักเหยื่อที่แนะนำก็คือ 90-200 กรัมนะคะเพราะฉะนั้นเล่น jig ใหญ่ทะเลเนี่ยทอลิ่งงานแบบลอยสายหายห่วงนะคะแล้วข้อสำคัญคือมันต่อโคนนะคะพกง่าย จุดหลักของเขาที่มันเป็นตัวโปรนี่ก็คือได้ไกด์ฟูจินะคะ เจ้าตัวนี้จะเป็นไกด์ฟูจินะคะนี่ เพื่อรองรับสายเอ็นแล้วก็สาย PE สำหรับงานทะเลที่แบบอยากใช้การใช้งานแบบระยะยาวนะคะแต่ข้อสำคัญคือเรากลับมาเราก็ขึ้นบกมาเนี่ยเราก็ต้องล้างน้ำเปล่าก่อนเก็บนะคะต่อให้เป็นไกด์ฟูจิแต่ถ้าไม่ดูแลรักษาเลยมันก็จะเสียไวนะคะอ่ะ ข้อดีของเขานะคะหลายจุดนะคะราคาก็ไม่แรงนะคะคันอยู่ 1,990 บาทนะคะประกบคู่กับรอกเจ้าแชมเปี้ยนอาร์ติก้าเบอร์ 5,000 นะคะ มีกิ๊กเสียงจุสายได้300 เมตรนะคะเฟืองสแตนเลส เฟืองสแตนเลสไม่ถึง 2,000 นะจ๊ะโอ้โห อีเสียงลั่นๆนะคะ แขนแต่งมาให้แล้วนะคะ เพนก็เพนเถอะ สู้ได้เหมือนกันนะคะ5ลูกปืนสแตนเลสนะคะแล้วก็ ผ้าเบรกค่อนข้างเยอะนะคะแต่ว่าถ้าถามหนูว่ามันก็ drop จากเพนมานิดนึงแต่ว่าราคามันก็ถูกกว่ากันเกือบ800-900เนาะเราก็อาจจะแบบไปเทียบเป๊ะๆไม่ได้แต่ถ้าถามหนูว่ามันเหมาะสำหรับคนที่เอาไป อยากได้ชุด trolling ที่ไม่อยากได้เหมือนเดิมก็คือคัน trolling สมัยก่อนน่ะบ้องมันจะใหญ่กว่านิ้วโป้งนะคะเนี่ยบ้องโคนเนี่ยเบลเลอร์เทอร์เลยนะคะรุ่นเก่านะคะแล้วมันจะเป็นคันท่อนเดียวส่วนใหญ่ไกด์จะเป็นโรเตอร์ทำให้มันตีอะไรไม่ได้นะคะไกด์รุ่นใหม่เขาจะต้องเป็นไกด์แบบสำหรับตีได้อย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นมันจึงอเนกประสงค์นะคะบางคนเอาไปตกปลาบึกนะคะ บางคนเอาไปตกปลาบึกบางคนเอาไปเล่นงานทะเลแต่ถ้าถามหนูชุดนี้หนูบอกให้เลยว่ามันควรเป็นชุดปักท้ายเรือนะคะเอาไว้ลากนะคะ ตีก็พอได้อยู่นะ ถ้าไม่ติดว่าลอกก็เบอร์ใหญ่อยู่แต่ข้อดีของเขาคือชุดนี้มันไว้เน้นจุสายค่ะ บางคนน่ะเขาไม่ชอบเล่นสาย PE นะคะอยากเล่น N แต่พอไปเล่นรอกเบอร์แบบเบอร์เล็กอะเบอร์พวก 3,000 อย่างเงี้ยมันก็จุ N แบบ60 ปอนด์ได้ไม่เยอะอาจจะประมาณ170 180แต่ถ้าเป็นเจ้าตัวเนี้ย เบอร์500เนี่ยสามารถจุ N ขนาด โอ้300 เมตรนะคะขนาด 0.55 มิลนะคะแล้วก็350 เมตรขนาด 0.45 มิลนะคะถ้าถามหนูว่าค่อนข้างจะเยอะมากนะคะเยอะมากเนี่ยตามลายสายนี่เลยนะคะ3รอบเลยนะคะ รอบเกียร์นะคะ 4.5 เนอะอ่ะ พูดกันมาเยอะแล้วอาจจะกระโดดข้ามช่วงไปมานะคะเพราะว่าเจ้าตัวนี้มันสวยจริงๆพอประกบให้ดูนะคะ นี่ท้ายเป็นแบบนี้นะคะ ปัก เข็มขัดได้เลยไม่ต้องไปกลัวหลุดแล้วนะคะเขาบล็อกมากับคันเบ็ดเลยนะคะ นี่ท้ายพุดเดิ้ลสีออกฟ้าแบบน้ำเงินหล่อๆ 2021 นะคะ รีซีท OKUMA นะคะนี่ เนี่ยคันมันเหมือนไร้รอยต่อมากเลยนะคะนี่เก็บแหวนมาดีมากนะคะแล้วก็ไกด์ ไกด์กี่ตัวนับกันเอาเองนะคะ action มาดู action กันดีกว่าตัวนี้มีคลิป test บริษัท ด้วยนะพิมพ์ชื่อคัน OKUMA ซิมิรันโปรก็ได้นะคะใน YouTube อ่ะ เสียวแทน ปักตรงไม่มี เสียวแทนเอ้ยโอ้โห เล่นไปเลยค่ะพี่ไซส์40 50 60ถ้าถามหนูว่าปลาบึกร้อยเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้นะคะอัดได้แต่ช้าหน่อยเพราะอย่าลืมว่ารอกที่เราซื้ออ่ะ ชุดเนี้ยมันอยู่หลักแบบ หลักครึ่งหนึ่งของไอ้ชุด100 กิโลขึ้นนะคะเนอะเพราะฉะนั้นน่ะเทียบกันนิดนึงเราก็ต้องเทียบราคาด้วยถ้าเอาแบบเป๊ะๆถ้าถามหนูอัดปลาบึกได้ไหมอัดได้นะคะปลาบึกในที่นี้คือปลาบึกไซส์50 60อัดได้ใหญ่กว่านี้อัดได้ไหมอัดได้แต่ขอนิดนึงนะคะส่วนใหญ่ที่หนูเจอคือเขาชอบไปโมแผ่นเบรกกันแล้วมันจะล็อก เจ้ารอก แชมเปี้ยนอาร์ติก้าเนี่ยเจอบ่อยมากเลยนะคะ ลูกค้าไปให้ช่างโมแผ่นเบรกกันนะคะ คือโมจนแบบมันติดอะแล้วพอเราอัดปลาปุ๊บแผ่นเบรกติดมันไม่ดีนะคะ ไม่เกิน 2-3 ครั้งอะรอกมันก็จะติดแล้วก็จะเสียนะคะ ก็ต้องมาส่งล้างส่งแกะผ้าเบรกตัวนั้นนะคะ ถ้าถามหนูหนูว่าใช้เดิมๆนะคะ เวลาเราปักสู้งัดเนี่ย เวลาปลาออกอะ เวลาปลาเขาหนักมากไซส์ 80-90 โลอ่ะไม่ใช่ว่าคันเราเล่นไม่ได้นะคะคันเราเล่นได้แต่เราก็ต้องแบบผ่อนเบรกตามเขานิดนึงนะคะ ตามโยกตามนะคะ เก็บตามเก็บตามเก็บตามแล้วก็พอปลาเหนื่อยแล้วก็พอตรงปุ๊บอัดเลยจ้า ตกปลาอย่างนี้มันถึงจะสนุกนะคะ ให้ได้ action ให้ได้ feel นะคะ ตกแล้วแบบให้ได้สีสันในการตกปลานะคะ ไม่ใช่แบบงัดปั๊มงัดปั๊มขนาดนั้น ถ้าขนาดนั้นอ่ะชุดหนึ่งมันต้องหลักหมื่น up อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะเราต้องเข้าใจด้วยว่าชุดที่เราจัดเนี่ย มันอยู่แค่ 4,090 บาท พร้อมแถมสายเอ็น พร้อมส่งให้นะคะ ถ้าถามหนูนะ มันประหยัด save ไปครึ่งต่อครึ่งนะคะ ไม่ต้องไปซื้อของมือสองแล้วนะคะ ซื้อมือหนึ่งไปเลยนะคะอัดลงทะเลอะไรอย่างเงี้ยสบายๆนะคะ ถ้าเกิดอยากจะเป็นแบบ ชุดตกบึกเริ่มต้นของเบส ที่แบบเอ้ยเผื่อทะเลใหญ่ด้วยอ่ะเผื่อทอลลิ่งด้วยเผื่อตีด้วยใช้ได้นะคะ แต่เวลาตีชุดนี้แนะนำนิดนึงนะคะ หลายคนอาจจะแบบไม่ get นะคะ เวลาตีชุดเบสใหญ่ก็คือยังไงอ่ะแนะนำให้เอานิ้วล็อกสายไว้อย่างนี้นะคะ ก็คือแตะไว้ข้างบน หวดไปเนี่ย ปึ๊บเห็นไหมแขนเขาไม่ free auto นะคะ ดีนะคะ ข้อดีของเขานะคะ เวลาเราหวดปุ๊บถ้ามัน auto ปุ๊บระบบตรงนี้มันจะเด้งนะคะ ก็คือปิดหน้ารอกทันทีแล้วก็สายจะฟูนะคะ เวลาตีอย่างเงี้ยก็คือเอานิ้วล็อก เราต้องใช้ manual นะคะ เอานิ้วล็อกนะคะ ตีแล้วมันจะไม่ฟูนะคะ สายหยุดปุ๊บอยู่ใต้นิ้วเรากดล็อกเงี้ยเข้าระบบคลิกเสียงเปิดด้านนี้ แล้วก็ อัดปลาเวลาปลาล่าก็จะได้ยินอย่างนี้นะคะ เบรกอยู่ตรงนี้ เบรกถ้าถามหนูมันตัวนี้มันไม่ได้แจ้งไว้นะ แต่ถ้าถามหนูหนูว่าเบรกเขาอยู่ประมาณ20กิโลนะคะ ก็เพียงพอต่อการใช้งานนะคะ20กิโลนี่คืออัดปลาระดับไซส์แบบ คูณ2คูณ3ได้นะคะ ก็คือจากที่ลูกค้าหนูเล่นน่ะ ก็ไซส์ปลาบึกแบบ60กิโลเขาก็เอาไปเล่นบึงกันนะชุดเนี้ย แต่ว่าชุดเนี้ยหนูจัดให้ลูกค้าที่แบบประจำกัน แกได้ไปแล้วชุดนึงแหละ แต่เพื่อนแก แฮปไปแล้วนะ ก็เลยจัดใหม่ แล้วก็เลยไหนๆก็ไหนๆแล้วขอถ่ายรีวิวเผื่อลูกค้าท่านอื่นๆด้วยนะคะรอกมีทั้งหมุนซ้ายแล้วก็หมุนขวานะคะ แต่ว่ารีบหน่อยเพราะมันเหลือแค่อย่างละ5ชุดก็คือรอกหมุนขวา5ชุดรอกหมุนซ้าย5ชุดนะคะ ราคาไม่แรงนะคะ ใครที่อยากซื้อแยกนะคะ เจ้ารอก แชมเปี้ยนอาร์ติก้าเฟืองสแตนเลสเบอร์ 5,000 นะคะ 1,890 บาทนะคะ ค่า EMS 50 บาท โอนเงินก่อนส่งเท่านั้นนะคะ ส่วนคันเบ็ดอันดามันโปรนะคะ มีทั้ง spin แล้วก็ bait เพิ่งเข้านะคะ เป็นสีเดียวกันนะคะ ต่อโคนเหมือนกัน6ฟุตต่อโคนนะคะ weight สาย 50-100 ปอนด์นะคะ แต่บ้องมันแค่เนี้ย โคตรน่ารักอ่ะ มันไม่ได้เทอะทะเหมือนเมื่อก่อนไงฮะมันก็เลยดูแบบเอ้ยดีอ่ะ รอกก็ไม่ได้แบบบึ้มบึ้มเหมือนเมื่อก่อนนะถ้าถามหนูว่า มันเล็กนะถ้าเทียบกับรอก 5O เมื่อก่อนรอก 5O เมื่อก่อนนี่คือถือไม่ไหวนะหนักมาก body จะเป็นกาไฟเนี่ยเพื่อลดน้ำหนัก แล้วมันดูดีด้วยนะคะมันเป็นดำเทา ไม่ใช่ดำแบบดำดำแบบดำพลาสติกถูกมันเป็นดำเทา ดูดีเหมาะสมนะคะเกินคุ้มกับราคาที่เราแบบจับต้องได้นะคะสมัยนี้ดีนะอุปกรณ์มันถูกลงนะคะโอเคนะคะถ้าซื้อแยกนะคะคันเบ็ดอยู่ 1,990 บาทนะคะไกด์ฟูจิแล้วก็มีซองผ้าให้อย่างดีทุกคันนะคะ 1,990 บาท EMS 100 บาทนะคะถ้าจัดครบชุดหนูแถมสายเอ็น 50 ปอนด์ให้ไปด้วยม้วนหนึ่งเลยนะคะให้พี่ไปกอถ้าไม่อยากใช้ตัวนี้เรามีเอ็นอยู่แล้วเราก็เอาตัวนี้ไปกอตัวอื่นนะคะหนูให้ไปเลยม้วนละ200 บาทนะคะให้ไปด้วยนะคะลูกค้าก็จะได้ใช้งานกันได้เลยนะคะพร้อมส่งอยู่ที่ชุดละ 4,090 บาทนะคะจัดโปรแค่หมุนซ้ายคันกับรอกหมุนซ้าย5ชุดนะคะแล้วก็หมุนขวา5ชุดเท่านั้นนะคะเพราะว่าขายดีจริงๆนะคะเป็นตัว rare item อีกชุดหนึ่งสำหรับสายปลาบึกสายทะเล trolling ที่อยากจุสายเอ็นเยอะๆนะคะหมดปัญหาสายไม่พอครับพี่นี่ให้ลากไปเลยจ้ะ ผิดภาพ โอ้โหพี่ฮะ ได้ยินเสียงรอกก็อยากออกตกปลาแล้วอะเอาจริงๆโอเคนะคะฝากเจ้าชุดนี้ไว้ด้วยนะคะเวลาสั่งเข้ามาหนูขอความกรุณานะคะจำชื่อรุ่นมานิดนึงนะคะชุดที่เราจัดค่อนข้างจะเยอะนะคะ โอ้สงสารน้องแอดมินนะคะ แบบบอกมาเลยเอาชุด OKUMA อันดามันโปรฟังจบปุ๊บเอาชุด OKUMA อันดามันโปรครับ คู่รอกเบสอาติก้า 5,000 แถมสายเอ็น 4,090 บาทเอาหมุนขวาหรือหมุนซ้ายแจ้งเข้าไปเลยเพราะไม่งั้นน่ะเดี๋ยวพอมันหมดแล้วอ่ะมันจะไม่มีของราคานี้มาอีกแล้วนะพี่ปกติตอนนี้รอกที่มีเข้ามาเนี่ยคือเป็นพวกตัวท็อปเลยก็คือแบบ G-Max JX อย่างเงี้ยรอกอย่างเดียวมันก็ 6,900 แล้วอ่ะ อันเนี้ยได้ครบชุดนะคะคันกับรอกนะคะจัดไปเลยนะคะในราคา 4,090 บาทพร้อมส่งแถมสายเอ็นให้นะคะเดี๋ยวเรารีบลงวันนี้เลยนะคะ ลูกค้านี่ก็โอ้หนูลืมไปใช่ไหมว่าหนูจะไปส่งแก๊ป หนูยังไม่ได้เรียกแก๊ปไงหนูก็เลยพูดได้นานหน่อย โอเคหนูเช็คคันกับรอกให้แล้วนะคะพี่สรยุทธ์ไม่ต้องกลัวนะคะ ชุดนี้ทันถึงมือพี่ออกเรือแน่นอนนะคะโอ้โห เมื่อเช้านี่โทรมาหัวเสียกับหนูใหญ่เลยเพื่อนมาแอปไป ซื้อจากหนูไปเมื่อ2 วันที่แล้ว พอกลับบ้านปุ๊บไปอวดเพื่อนเช้าอีกวันหนึ่งเพื่อนมันเอาเงินมาฝากแฟนไว้เอาเงินมาให้แฟนพี่เขาไว้แล้วก็เอาชุดอุปกรณ์เขาไป โกรธเลยนะคะโกรธเลยนะคะแต่มันต้องลงเรือลำเดียวกันไงโอเคจ้าเดี๋ยวรีบส่งให้นะคะสวยจริงสวยจริงเสียงลั่น ฝากไว้อีกคลิปนึงด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะแฟนเพจ Facebook หรือว่าทาง YouTube นะคะฝากกดไลค์กดแชร์แฟนเพจด้วยนะคะแล้วก็ทางช่อง YouTube เนี่ยอย่าลืมนะคะกดกระดิ่งกดที่ชื่อช่องแล้วกดติดตามพร้อมเลื่อนสัญลักษณ์ไปที่ลูกกระดิ่งนะคะเราจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆราคาโปรโมชั่นอย่างนี้นะคะจัดด่วนๆนะคะกับร้าน HaThaiFishing Sukhumvit 85 นะคะสวัสดีค่ะ